สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter พลังเย็นสูงสุด 36,000 BTU สนับสนุนโดยช่วยกันยกระดับล้างมือให้บ่อย
คือคนพวกนี้ผมไม่เข้าใจว่าเขาอาชีพเขาคืออะไรเขาอาชีพเขาคือการเล่นการพนันหรือไงไม่รู้เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันบรรเทาตรงนี้บ้างเถอะครับขอร้องเถอะมันจะได้ช่วยแบ่งเบากันไปบ้าง ไม่มีใครทำได้สำเร็จคนเดียวหรอกต่อให้100นายกก็ทำไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับวันนี้ติดตามเรื่องของบ่อนการพนันครับบ่อนการพนันณวันนี้ถือว่าเป็นคลัสเตอร์ใหญ่อีกคลัสเตอร์หนึ่งที่ส่งผลทำให้มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพิ่มเติม ตอนนี้เน้นจับกลุ่มเน้นปราบปราม แล้วก็เห็นว่าบ่อนการพนันเป็นดอกเห็ดเลยนะครับมีเกิดขึ้นแทบจะรายวันมีเกิดขึ้นแทบจะทุกวันอย่างล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อกลางดึกนี้เองทางตำรวจกองปราบปรามลงพื้นที่จับกลุ่มบ่อนการพนันในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีจับกลุ่มนักพนันได้40 คน 40 คนนี้ส่วนหนึ่งเป็นคนไทยและอีกส่วนหนึ่งเป็นชาวต่างด้าวโดยเจ้าของบ่อนบอกว่าเปิดมาได้เป็นวันที่ 3 แล้วครับ เนี่ยครับภาพระหว่างการเข้าไปจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่กองปราบเมื่อคืนนี้นะครับ ภาพความวุ่นวายที่เกิดขึ้นตำรวจกองปราบกว่า 50 นายนำหมายสารแขวงนนทบุรีบุกเข้าไปตรวจค้นที่บ้านพักหลังนี้นะครับอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีหลังจากที่สืบทราบมาว่าบ้านหรูแห่งนี้เนี่ยลักลอบเปิดบ่อนการพนันเสือมังกรหรือว่าถ้าคนในวงการคนที่ เป็นนักพนันเนี่ยจะคุ้นหูกันว่าบ่อนเจนาง ทีนี้ตำรวจไปถึงเนี่ยก็พบนักพนันครับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงจับกลุ่มกันเล่นการพนันกันอยู่กว่า 40 คน เป็นผู้ชาย 10 คนเป็นผู้หญิง 30 คนในจำนวนนี้ 31 คนเป็นคนไทยมีชาวจีน 2 คนมีชาวกัมพูชาที่เป็นพนักงานโต๊ะพนันอีก 7 คน นอกจากนี้นะครับ นอกจากนักพนันและพนักงานรวมแล้ว 40 คนแล้วเนี่ยโอ้โหอุปกรณ์ครบเครื่องฮะ อุปกรณ์ของกลางมีเงินมีอุปกรณ์การพนันมีชิปที่ใช้แทนเงินสดในการเล่นพนันอีกจำนวนมากและอุปกรณ์ที่ชัดเจนคือโต๊ะเสือมังกร 2 ตัวมีผ้าปูเสือมังกร 2 ผืนมีไพ่365 สำรับมีชิปแลกเงินราคาต่างๆตั้งแต่ 1,000 บาท 500 บาท 100 บาทไปจนถึงชิป 10,000 บาทก็มี นอกจากนี้ยังมีเงินสดอีกกว่า10,000 บาทด้วยนะครับทีนี้ถ้าเรานับดูทั้งเงินสดทั้งชิปแลกเงินที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยมูลค่ารวมๆแล้วมากกว่า 1,100,000 บาท ทีนี้ที่สำคัญนะครับพบว่าบ่อนแห่งนี้ที่บริเวณทางเข้าบ่อนเนี่ยเขามีเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายติดตั้งไว้ด้วยนะครับติดตั้งไว้ให้นักพนันได้เช็ค ว่าองศาร่างกาย 37.5 หรือเปล่า นี่ฮะคัดกรองก่อนเข้าบ่อนด้วยนะฮะ นางสมจิตหินเกิดอายุ 40 ปีคนนี้คือเจ๊นางนะครับเป็นเจ้าของบ่อนแล้วก็เป็นคนที่เช่าบ้านหลังนี้หลังจากถูกควบคุมตัวให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่าเพิ่งจะมาเช่าบ้านหลังนี้เปิดบ่อน ลักษณะของเขาเนี่ยวิธีการบริหารจัดการในการทำบ่อนเป็นบ่อนวิ่งครับ เปิดแบบนี้ได้เพียงแค่2วันโดยเขาจะจ่ายค่าเช่าเป็นรายวันวันหนึ่งเนี่ย 10,000 บาทแล้วกำหนดเช่าแค่3วันก่อนที่จะย้ายไปที่อื่นๆเรื่อยๆแต่ว่าสุดท้ายก็จนมุมถูกจับกุมได้ซะก่อนนะครับส่วนนายทุนตัวจริงของบ่อนแห่งนี้ ตอนนี้ตำรวจกองปราบบอกว่าจะต้องติดตามและจับกุมตัวกันต่อไป นี่จับกุมตัวได้ทั้งนักพนันและอุปกรณ์ครบเครื่องนะครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา จากนนทบุรีไปที่สระแก้วนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจได้รับแจ้งจากคนที่รู้เบาะแสว่ามีรถบรรทุก2คันกำลังขนตู้ไฟฟ้าซึ่งเป็นอุปกรณ์การพนันเข้ามาในจังหวัดนะครับก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปสกัดจับก็ไปพบรถบรรทุกคันนี้ฮะก็ตรงตามที่มีเบาะแสแจ้งมาลักษณะก็ดูเหมือนกับรถขนของทั่วไปครับมีการคลุมผ้าใบปิดมิดชิดพอเรียกตรวจค้นปรากฏว่าด้านในพบมีตู้สล็อตมีตู้ม้า178 ตู้ด้วยกันคิดแล้วเนี่ยมูลค่ากว่า2ล้านบาทครับเบื้องต้นคนขับรถทั้ง2คนสารภาพว่าไม่รู้เรื่องมาก่อนถูกว่าจ้างให้ไปรับตู้เก่าที่จังหวัดชลบุรีแล้วนำไปส่งที่จังหวัดอุบลราชธานีเท่านั้นเป็นแค่คนขนส่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการบ่อนการพนัน ก็ต้องตามกันต่อ ติดตามกันต่อตอนนี้เรื่องใหญ่นะครับ หลังจากที่บ่อนการพนันกลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่สำคัญของการระบาดของโควิด -19 ในรอบใหม่นี้คุณผู้ชมครับการจับกลุ่มการทลายบ่อนอย่างจริงจังก็เกิดขึ้นต่อเนื่องนับตั้งแต่ภาคตะวันออกนับตั้งแต่ระยองเรื่อยมาถัดมาก็ที่จังหวัดตราดเป็นบ่อนขนาดใหญ่อันดับต้นๆที่รายล้อมไปด้วยบ่อนเล็กๆอีกจำนวนมากกว่า 30 บ่อนในเขตเทศบาลเมืองตราดหลังจากนั้นก็ตามมาที่ชลบุรีก็มีจันทบุรีก็มีสมุทรปราการกรุงเทพมหานครอย่างที่กรุงเทพถ้าจำกันได้ที่ปิ่นเกล้าก็มีการไปตรวจสอบที่แจ้งวัฒนะ 14 ก็มีการไปตรวจสอบแล้วก็ตามที่รายงานล่าสุดที่บางบัวทองนนทบุรีครับ จากปัญหาการลงพื้นที่กวาดล้างของเจ้าหน้าที่เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดกังวลเรื่องของการแพร่ระบาดเพราะว่าบ่อนการพนันตอนนี้ถือเป็นคลัสเตอร์ใหญ่อีกคลัสเตอร์หนึ่งทีนี้นำไปสู่การตั้งคำถามไปยังผู้นำประเทศพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีทีนี้มีประโยคหนึ่งออกมามีวลีหนึ่งออกมาที่หลายคนก็ให้ความสนใจที่ท่านนายกบอกว่าพี่น้องประชาชนทุกคนต้องช่วยกันต่อให้ร้อยนายกก็แก้ปัญหาไม่ได้ถ้าประชาชนไม่ช่วยเหลือทีนี้ทำให้มีคนเอาวลีนี้ว่าร้อยนายกแก้ไม่ได้เอาไปตีความกันต่างๆนานาแสดงความคิดความเห็นแตกต่างกันไปไปย้อนฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันบรรเทาตรงนี้บ้างเถอะครับ นะขอร้องเถอะ มันจะได้ช่วยแบ่งเบากันไปบ้าง ไม่มีใครทำได้สำเร็จคนเดียวหรอกต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันนะ หรือถ้าใครที่ว่าเก่งกาจสามารถมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะผมก็ไม่รับว่าผมเก่งที่สุดแต่ผมมีความตั้งใจมีอารมณ์บริสุทธิ์ที่จะทำทุกอย่างให้ได้แต่ทั้งหมดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนผมโทษใครไม่ได้ นะถ้ามัวแต่โทษกันไปกันมามันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ความร่วมมือมันก็ไม่เกิดเข้าใจไหม
เนี่ยครับจากประโยคนี้ของนายกรัฐมนตรีนะครับนำไปสู่การแสดงความคิดความเห็นหนึ่งในนั้นคือคุณกรณ์ จาติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้าครับที่ออกมาระบุชัดว่าเห็นด้วยที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าร้อยนายกก็แก้ปัญหาไม่ได้นั่นอาจเป็นเพราะว่าตีโจทย์ผิดหรือเปล่าเพราะว่าแท้จริงแล้วอาจจะต้องการมุ่งไปที่การหาวิธีที่จะทำให้การพนันเนี่ยสร้างผลกระทบต่อสังคมน้อยที่สุดในทุกด้านด้วยการเอาเข้าสู่ระบบใช้กฎหมายเป็นการควบคุมใช้กฎหมายเป็นการกำกับดูแล
การที่ท่านนายกบอกว่านายก100 คนก็ไม่สามารถที่จะทำให้คนไทยเลิกเล่นการพนันได้เนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วย1,000 คนก็ทำไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะพยายามที่จะแก้ปัญหานั้น มันเป็นการตั้งโจทย์ที่ผิด นะครับโจทย์ที่ถูกเนี่ยก็คือทำยังไงให้การพนัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดูเหมือนว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ในเมืองไทยนะครับแต่ในโลกโดยรวม มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามนุษย์เนี่ย จะต้องเล่นการพนัน ทำยังไงให้การเล่นการพนันโดยคนไทยโดยมนุษย์เนี่ยมันส่ง ผลในทางลบต่อสังคมให้น้อยที่สุดซึ่งผมเชื่อว่า วิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องมีกฎหมายมากำกับดูแลนะครับนั่นคือความหมายของการนำการพนันเนี่ยให้มาอยู่บนโต๊ะ
นอกจากนี้นะครับยังระบุว่าที่ผ่านมามีการประเมินมูลค่าการพนันทุกรูปแบบว่าสูงถึงหลักล้านล้านบาทซึ่งประเทศเพื่อนบ้านรอบๆไทยเนี่ยมีบ่อนการพนันถูกกฎหมายแล้วเกือบทั้งหมดแม้ว่าจะมีเป้าหมายแล้วก็วัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ก็เห็นว่าการมีบ่อนที่ถูกกฎหมายดีกว่าผิดกฎหมาย ขณะที่ในฐานะที่เป็นรัฐบาลถ้าหากว่าตั้งใจจริงเนี่ยต้องแก้ไขปัญหาให้ได้ตอนนี้เร่งด่วนที่สุดคือการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเพราะว่าตอนนี้ยังมีความหละหลวมแล้วอาจจะต้องย้อนกลับไปดูด้วยว่าความหละหลวมทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรมีปัญหาอื่นๆก่อนหน้าหรือไม่อย่างเช่นปัญหาส่วย ระบบปัญหาภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติการซื้อขายตำแหน่งในวงการตำรวจต้องย้อนกลับไปมองว่าปัญหาเหล่านี้ส่งผลอะไรทำให้เกิดความหละหลวมในกระบวนการทั้งหมดบ้างจะต้องเริ่มต้นการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ในเชิงระบบเสียก่อน ขณะที่อีกคนก็ออกมาแสดงความเห็นนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องลาออกจากตำแหน่งหลังจากให้สัมภาษณ์เรื่องการปราบปรามบ่อนว่าร้อยนายกก็แก้ไม่ได้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มองว่าเรื่องบ่อนการพนันเนี่ยเป็นเรื่องเล็กถ้ายังไม่สามารถแก้ไขได้นายกก็อาจจะไม่สามารถแก้ไขบ้านเมืองหรือแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ที่มันซับซ้อนกว่านี้มาก ถ้าแก้ไขไม่ได้จึงสมควรที่จะลาออกครับ ปัญหาบ่อนการพนันที่เกิดขึ้นถ้าย้อนไปในอดีตเรื่อยมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเป็น10 ปีก็ว่าได้นะครับเวลามีปัญหาเรื่องของบ่อนการพนันหนึ่งในแนวความคิดหนึ่งในข้อเสนอแนะที่ถูกพูดถึงว่าเอาอย่างนี้ไหมเอาบ่อนการพนันที่มันผิดกฎหมายยกขึ้นมาบนดินทำให้มันถูกกฎหมายหลายครั้งหลายหนมีความคิดแบบนี้แต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าในทุกยุคทุกสมัยมีข้อเสนอขึ้นมาแต่สุดท้ายก็ถูกปัดตกลงไปครับ พาคุณผู้ชมไปย้อนดูจุดเริ่มต้นแนวความคิดที่จะทำให้บ่อนการพนันถูกกฎหมายหรืออาจจะเรียกว่าคาสิโนที่ถูกกฎหมายย้อนไปในสมัยของอดีตนายกทักษิณชินวัตรในปี 46 นะครับก็มีแนวความคิดนี้เปิดเป็นคอมเพล็กซ์แบบสมบูรณ์แบบครบวงจรมีคาสิโนที่ถูกกฎหมายตอนนั้นมีการทำหนังสือขอคำปรึกษาขอข้อเสนอแนะนะครับถึงการดำเนินธุรกิจว่าควรทำอย่างไรถึงกิจการที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ไปปรึกษาที่สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่มีนายอานันท์ปันยารชุนเนี่ยเป็นประธานแต่ว่าสุดท้ายก็มีการคัดค้านแนวความคิดนี้ถัดมาในปี 51 ครับสมัยรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชก็มีการพูดถึงแนวความคิดนี้แต่ว่าก็ไม่ได้มีการเสนอเป็นกฎหมายออกมาจนกระทั่งรัฐบาลในชุดนั้นก็พ้นจากวาระไปถัดมาปี 54 ชุดของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็มีการเสนอแนวความคิดนี้จากนายวันชัยสุรกุลนะครับที่เสนอให้รัฐบาลแก้ไขพรบสำนักงานสลากแล้วหนึ่งในแนวความคิดก็ประกอบไปด้วยสถานท่องเที่ยวครบวงจรรวมไปถึงคาสิโนแต่ว่าสุดท้ายขณะนั้นเนี่ยมองกันว่าไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนก็เลยตกไป ทีนี้ในปี 2558 ยุคของคสช.ก็เคยมีคณะโดยสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช. 12 คนในนามกลุ่มรักชาติก็มีการนำเสนอแนวความคิดนี้เหมือนกันเปิดคาสิโนอย่างถูกกฎหมายในไทยเพราะว่าให้เหตุผลว่าประชาชนส่วนใหญ่รู้จักการเล่นการพนันในรูปแบบต่างๆอยู่แล้ว ทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาลพนันชนไก่กัดปลาพนันชกมวยคาสิโนออนไลน์แล้วก็พบว่าคนไทยจำนวนมากนะครับ ไปใช้บริการคาสิโนที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านทำให้ เงินมันหมุนเวียนออกไปเนี่ยนะครับอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเสียมากกว่าเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ย ในหลายประเทศกัมพูชาลาวเวียดนามมาเลเซียและสิงคโปร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกัมพูชาเนี่ยพบว่ามีคนไทยเข้าไปเล่นการพนันในบ่อนการพนันเนี่ยมากกว่า 80% ทีนี้ก็มีการตั้งคำถามกันว่าดึงเอาเม็ดเงินเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาสู่ระบบเข้ามาสู่ประเทศจะดีกว่าไหมทีนี้กลับมาในยุคปัจจุบันบ้างลองไปฟังนะครับว่านโยบายในยุคปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรฟังเสียงอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีครับ
พอได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มันก็อยู่ที่ความร่วมมือความจิตสำนึก แล้วก็ความตื่นตระหนักของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ไม่มีกรรมการนี้เขาก็ตื่นกันมากพอสมควรในเวลานี้ คุณอาจจะไม่ทราบรายงานที่มันเข้ามาเนี่ย พบที่โน่นจังหวัดนั้น ซึ่ง ในแง่หนึ่งเราก็จะมองว่า โอ้นี่ไงมันยังมีอีกตั้งเยอะ แต่ความจริงก็เพราะว่าเราโหมลงไปตรวจ นะครับ ถ้าไม่เจอเลยเนี่ย อาจจะถือผิดปกติ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็รู้แล้วว่าเลิกจากบ่อนใหญ่ไปเป็นบ่อนเล็ก เลิกจากบ่อนประจำไปเป็นบ่อนจร เล่นเปิดคอนโดกันแล้ว เวลานี้เมื่อก่อนมันไม่มีอย่างนั้นมันเป็นบ่อนใหญ่ ก็ ต้องช่วยกันทุกฝ่าย อย่าไปคาดคั้นอะไรในส่วนนี้เลยนะครับ
ท่านรองนายกท่านก็พูดชัดเจนนะครับว่าบ่อนเล็กบ่อนน้อยตามซอกตามซอยต่างๆก็มีให้เห็นแล้วก็ณวันนี้ถ้าถามว่านโยบายของภาครัฐเป็นอย่างไรก็เน้นไปที่เรื่องของการกวาดล้างเน้นไปที่เรื่องของการปราบปรามนั่นเท่ากับว่ายังคงเป็นข้อความที่สำคัญข้อมูลที่สำคัญว่าอาจจะต้องช่วยกันแจ้งเบาะแสข้อมูลการกระทำความผิดเหล่านี้นี่คือทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ